ชาโดยไม่ได้รับอนุญาตแจ้งข้อหานี้ไว้ก่อนเลยนะครับส่วนจะเกี่ยวข้องกับการเผาป่าหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอว่าจะมีการแจ้งความร้องทุกข์ไหมแล้วเดี๋ยวจะเข้าสู่กระบวนการสอบสวนแยกเป็นอีกคดีหนึ่งนะครับ ซึ่งหนึ่งปัญหาที่ตามมาจากการเผาป่าก็คือเรื่องของมลพิษ PM 2.5 มีข้อมูลจากกรมอนามัยนะครับโดยนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยที่พูดถึงสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ภาคเหนือว่าตอนนี้อยู่ในค่าเกินมาตรฐานแล้วและบางพื้นที่ถึงขั้นวิกฤตเพราะว่าส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนทั้งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และเชียงรายโดยค่าสูงสุดวันนี้อยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนพบว่ามีค่านะครับถึง 194 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนพื้นที่อื่นๆพบว่าอยู่ในระดับปานกลาง จากรายงานการเฝ้าระวังผลกระทบต่อสุขภาพใน 17 จังหวัดภาคเหนือระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึง 7 มีนาคมที่ผ่านมาพบว่าผู้ป่วยเข้ามารับบริการที่สถานพยาบาลมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นมีจำนวนสะสมกว่า 255,077 ราย เป็นผู้ป่วยในกลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจมากที่สุดครับรองลงมาก็คือกลุ่มโรคผิวหนังอักเสบกลุ่มโรคตาอักเสบและกลุ่มโรคหัวใจหลอดเลือดและสมองอุดตันขาดเลือด สอดคล้องกับการเฝ้าระวังอาการของประชาชนที่ได้รับผลกระทบในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่พบว่ามีอาการป่วยเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่ก็จะมีอาการแสบจมูกมากที่สุดรองลงมาคือคัดจมูกมีน้ำมูกและระคายเคืองตา อย่างไรก็ตามคุณหมอสุวรรณชัยได้แนะนำข้อควรปฏิบัติว่าควรจะตรวจเช็คค่าฝุ่นและติดตามข่าวสารจากทางราชการทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ควรจะงดลดและเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งทุกชนิดแต่ถ้าเกิดจำเป็นต้องออกจากบ้านก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากาก N95 ด้วยครับ วันนี้เรายังคงต้องติดตามประเด็นวัคซีนต้านโควิด -19 นะครับเพราะพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีมีกำหนดจะนำทีมคณะรัฐมนตรีไปฉีดวัคซีนเข็มแรกที่สถาบันบำราศนราดูรทำให้วันนี้นักข่าวก็ไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีว่าพร้อมจะฉีดเมื่อไหร่พลเอกประวิตรตอบว่าอย่างไรไปฟังครับ
ฉีดวัคซีนนี่คือวันศุกร์จะไปพร้อมท่านนายกเลยไหมครับ
ผมติดงาน
ติดงาน
ติดงาน ไปไม่ได้
แล้วท่านกำหนดฉีดเมื่อไหร่คะ
ผมต้องบอกคุณด้วยเหรอว่าผมจะฉีดเมื่อไหร่
จะไปทำข่าว
ไม่เป็นไรแล้วไม่ต้องทำอ่ะเดี๋ยวผมช็อกตายไปก็ไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าท่านพร้อมตลอด
นะ
ท่านพร้อมตลอด
ผมพร้อมถ้าหมอให้ฉีดฉีดเลย ก็ต้องไปถามหมอ เพราะว่าผมแก่แล้วนะ
นี่ก็คือคำตอบของพลเอกประวิตรที่ชัดเจนนะครับว่าไม่ได้ไปร่วมฉีดวัคซีนด้วยเพราะว่าติดงานแต่ก็พร้อมตลอดถ้าหมอให้ฉีดและตอบสื่อที่ถามว่าจะฉีดเมื่อไหร่บอกว่าต้องบอกด้วยเหรอถ้าช็อกตายไปจะทำยังไง นอกจากนี้ยังมีควันหลงดราม่านายกฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่สื่อมวลชนจนเป็นข่าวดังในสื่อต่างประเทศที่วันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกว่าผู้สื่อข่าวก็โหดร้ายไปหน่อยก็เห็นอยู่ว่าเป็นการหยอกล้อตอนนั้นก็ยิ้มกันอยู่ถ้าสื่อมวลชนไม่เสนอข่าวก็คงไม่เป็นแบบนั้น ตนว่าเจตนารมณ์ของนายกรัฐมนตรีคือเอ็นดูและหยอกเล่นแบบเป็นกันเอง พอนายกมีท่าทีแข็งขันก็ไปตำหนิท่าน ตนคิดว่าไม่ควรนำเรื่องแค่นี้ไปขยายให้ใหญ่โตพร้อมย้ำว่าการฉีดแอลกอฮอล์ก็เพื่อให้มีความสะอาดไม่มีเชื้อสามารถจับหน้าจับตาจับหูและจับอื่นๆได้ไม่ได้เป็นสารพิษที่ทำให้มีอันตรายจนเกินไปไปฟังเสียงคุณอนุทินช่วงนั้นครับ
เหมาะผมว่า เจตนาท่านนายกท่าน ต้องการจะ เอ็นดูแล้วก็หยอกเล่นเป็นกันเองพอท่านแข็งก็ไปว่าท่านถามว่า แอลกอฮอล์นี่แบบไหนนี่แอลกอฮอล์แบบ เป็นสเปรย์ใช่ไหม มันก็ไม่ได้ ถึงขั้นที่แบบโอ้โห เราก็ฉีดกันอยู่ทุกวันเราฉีดเสร็จแล้วก็มา จับหน้าจับมือเราฉีดแอลกอฮอล์เพื่ออะไรเพื่อให้มันสะอาดแล้วก็จะได้จับหน้าจับ ตาจับหูจับอะไรจะได้ไม่มีเชื้อมันก็ไม่ได้ว่าโอ้โห เป็นสารพิษที่จะทำให้ มีอันตรายจนเกินไป
เปลี่ยนมาดูเรื่องนี้กันบ้างครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งเคลียร์พื้นที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มมีลมกระโชกแรงนะครับทำให้ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่พังลงมาและยังทำให้เสาไฟฟ้าหักโค่นลงมาถึง16ต้นแล้วก็ล้มลงมาทับรถยนต์ของประชาชนได้รับความเสียหายไปหลายคันนอกจากนี้ยังทำให้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างด้วยครับ นี่คือสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับจากพายุฤดูร้อนที่พัดกระหน่ำอย่างรุนแรงในพื้นที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ กระแสลมแรงได้พัดแผ่นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ล้มลงมากองกับพื้นผิวจราจรแบบนี้โดยได้ดึงเอาสายไฟฟ้าแรงสูงและเสาไฟฟ้าที่เชื่อมเข้าสู่ร้านค้าบ้านเรือนประชาชนสูง 12 เมตรรวม 16 ต้นหักล้มลงมาระเนระนาดขวางถนนครับแล้วบางส่วนไปทับรถเก๋งรถกระบะของประชาชนที่จอดอยู่แถวนั้นจนได้รับความเสียหายรวม 8 คัน มีคนที่ได้รับบาดเจ็บรวม 3 รายนะครับ ความคืบหน้าวันนี้มีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าหินกองและหน่วยงานต่างๆลงพื้นที่แก้ไขทั้งระบบส่งสัญญาณแล้วก็ไปเคลียร์เสาไฟฟ้าที่หักเอาไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยเพื่อไม่ให้กีดขวางพื้นผิวจราจร ส่วนบ้านเรือนประชาชนบางส่วนเริ่มกลับมาใช้ไฟฟ้าได้ตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มเมื่อคืน โดยการไฟฟ้าได้นำเครื่องปั่นไฟมาให้ใช้เป็นการชั่วคราว แต่ก็ยังมีบ้านเรือนของประชาชนในหมู่ 8 ตำบลห้วยทรายบางส่วนที่ยังไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้นะครับ สอบถามนางสาววันเหลืออนิวัฒนานนท์เป็นเจ้าของร้านขายประดับยนต์เล่าว่าขณะที่เกิดเหตุมีลมแรงครับตนก็เลยวิ่งเข้าไปเก็บข้าวของที่ปลิวสักพักก็ได้ยินเสียงเปรี้ยงดังสนั่นเลยนะครับก็เลยออกไปดูหน้าบ้านพบว่ามีเสาไฟฟ้าหักล้มจำนวนหลายต้นเคราะห์ดีที่บ้านของตนไม่ได้มีอะไรเสียหายแต่ตอนนี้ไฟฟ้ายังดับอยู่เดือดร้อนมากเพราะต้องออกไปซื้อข้าวกินหม้อหุงข้าวใช้ไม่ได้ส่วนของสดในตู้เย็นก็ต้องนำไปฝากเพื่อนบ้านที่มีไฟฟ้าฝากเขาแช่ชั่วคราวไปฟังเสียงกันครับ
ลมแรงก็วิ่งเก็บของวิ่งเก็บปิดประตูของปลิว เสร็จแล้ว ก็ได้ยินเสียงปึ้ง ก็ออกมาดู ก็เจอเสาไฟหน้าบ้านเนี่ยมันหักครึ่งก็แปลกใจว่า นึกว่ามันหักต้นเดียวที่หน้าบ้าน
ลมแรงไหมครับ
แรงแรง แรงปลิวหมดเลยของเกลื่อนตู้เย็นของสดของอะไรเนี่ย ต้องย้ายไปฝาก บ้านเพื่อนบ้านที่เขามีไฟใช้ชั่วคราวนี่ยังไม่ได้ไปเอา
ด้านเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าภายในวันนี้ทุกหลังคาเรือนจะมีไฟฟ้าใช้ได้ตามปกตินะครับ ช่วงนี้
สวัสดีครับผมเชนธนาไตรฉันท์นะครับวันนี้มามอบความสุขทุกการสั่งซื้อถึงหน้าจอคุณผู้ชมเลยนะครับเพียงแค่โทรมาให้ทันนะฮะแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าพิเศษกว่าทุกครั้งครับเพราะว่าคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าการช้อปปิ้งเนี่ยจริงๆแล้วจะมีคำว่า flash sale นะครับซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่ๆนะครับที่มีมาประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ flash sale เนี่ยก็คือการสั่งซื้อที่ได้ราคานะครับต่ำกว่าต้นทุนนั่นเองนะครับเพื่อมอบความสุขให้คนที่ซื้อทันนะครับแต่ถามว่าได้อะไรนะฮะตัวนี้ก็ต้องบอกว่ากำไรเนี่ยไม่ได้แน่นอน แต่ว่าได้ข้อมูลทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกันนะฮะมาลอง test ดูว่าชอบสินค้าของเราไหมถ้าชอบแล้วค่อยอุดหนุนในราคาปกตินะครับแล้ววันนี้ผมมี flash sale สำหรับคอลลิจิคอลลาเจนกระป๋องใหญ่มาฝากนะฮะแต่ว่าต้องขอเล่านิดนึงว่านี่คือคอลลิจิคอลลาเจนนะครับเป็นคอลลาเจนชนิดผงนะฮะซึ่งได้รับรางวัล Number One Brand Thailand นะครับจาก Marketeer นะฮะไปการันตีมาว่าคอลลาเจนเนี่ยจริงๆแล้วมีเต็มท้องตลาดเลยนะครับแต่คนไทยเลือกของเรานะครับเป็น Number One Brand Thailand สูตรนี้เลยครับชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับวันนี้ขอพูดแค่คนเดียวคือน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับที่รับของเราเนี่ยนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกในชีวิตของน้องใบเฟิร์นเลยนะครับวันนี้ครับทุกคนมีเวลาเท่ากันไม่จำกัดสิทธิ์ครับขอแค่ยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับผมกำลังจะเปิดโปรโมชั่น flash sale ที่ต้องขออภัยคนไทยทั้งประเทศนะครับที่เคยซื้อราคาปกติมานะฮะเพราะว่ากระป๋องนี้เนี่ยปกติแล้วทานได้เกือบ 2 เดือน 200,000 มิลลิกรัมเนี่ยนะครับขายอยู่ที่ 1,990 เคยจัดโปรโมชั่นแล้วก็เหลือ 1,590 นะครับแต่ไม่เคยถูกกว่านี้เลยครับแต่วันนี้ครับคุณได้สิทธิ์นั้นแน่นอนครับถ้าโทรมาทันใน2นาทีนี้ flash sale ไม่จำกัดสิทธิ์ยิงไม้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับวันนี้ขายเพียงกระป๋องละ599 บาทไม่มีค่าส่งครับพร้อมแล้วหยิบมือถือขึ้นมาค่อยกดเบอร์9หลักเลยนะฮะที่ 027668899 หรือ Line @amado99 นะครับย้ำอีกครั้งว่ากำลังอยู่กับ flash sale นะครับซึ่งปกตินี้กระป๋องนี้นะฮะก็คือไซส์ใหญ่ปกติ 1,990 บาทวันนี้จ่ายเพียง 599 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งต้องย้ำว่าปกติแล้วเนี่ยกระป๋องไซส์เล็กของเราไซส์1เดือนเนี่ยก็จำหน่ายอยู่ที่ 1,190 แล้วแต่วันนี้ไซส์ใหญ่เกือบ2เดือนนะครับจ่ายเพียง 599 บาทครับไม่จำกัดสิทธิ์แต่จำกัดเวลาเหลือเวลาอีก1นาที20วินาทีสุดท้ายครับโทรมาครับที่ 027668899 หรือ Line @amado99 นะครับและคุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้แก้วนี้ครับชงแล้วใสไม่ใส่สีจริงๆนะฮะวันนี้เหลือเวลา1นาทีสุดท้ายครับ1กระป๋องใหญ่ 1,990 ทานได้เกือบ2เดือนนะครับ 200,000 มิลลิกรัมคอลลาเจนกระป๋องทองที่หลายๆคนเรียกถึงนะครับวันนี้จ่ายเพียง 599 บาทไม่มีค่าจัดส่งนะครับบอกวิธีการสั่งซื้อง่ายๆอีกนิดนึงนะครับโทรมาถ้าเกิดว่าพนักงานโทรกลับภายใน1ชั่วโมงแล้วเนี่ยเพราะว่ายังไงโทรมาโปรโมชั่นนี้สายไม่ว่างแน่นอนนะครับบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับกระป๋องนี้ครับจะถูกห่อ bubble และแพ็คกล่องอย่างดีไปส่งถึงหน้าบ้านครับค่อยจ่ายเงินเพียง 599 บาทไม่มีค่าจัดส่งด้วยนะครับสะดวกสิ้นเดือนก็นัดสิ้นเดือนก็ได้สะดวกเดือนหน้านัดเดือนหน้าก็ได้แต่ว่าตอนนี้เหลือเวลาแค่25วินาทีในการโทรนะครับวันนี้ไม่จำกัดสิทธิ์แต่จำกัดเวลา20วินาทีสุดท้ายนะฮะวันนี้โทรมาก่อนนะครับ599 บาทไม่มีค่าส่งนะครับย้ำเบอร์ครั้งสุดท้าย 027668899 หรือ Line @amado99 นะครับขอแค่ยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับก็ต้องขอส่งความสุขนะครับสำหรับคนที่โทรทันด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าใครโทรไม่ทันรอโอกาสหน้านะครับส่วนครั้งหน้าผมจะพาโปรโมชั่นอะไรดีๆมาฝากก็อย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดนี้คือ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดัง ผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงาน ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความ